หมกปลาดุกใส่ผักชีลาวก็สุกแล้วเนาะจ้า
อย่าลืมกด Subscribe กดไลก์ กดมักกะโลงนำแหน่เด้อค่ะเด้อ
Isan baan pai สวัสดีค่ะ เช้านี้ก็มีเมนูมานำเสนอเป็นเมนูปลาดุกเนาะค่ะ เฮาสิมาหมกปลาดุกใส่ผักชีลาว หมกใบตองเด้อค่ะ เฮาก็สิมีผักชีลาว หอมบัว ผักอีตู่ แล้วก็ใส่มะเขือน้อยนึงเนาะค่ะ พริกก็มีทั้งแดงทั้งเขียวล่ะค่ะ อันเขียวๆนั่นไว้ถ้าเป็นลูกโดดเนาะ ค่ะป้าอันดับแรกก็สิไปตำเครื่องก่อนเด้อค่ะ ตำเครื่องเนาะค่ะบัดนี้ ใส่เกลือค่ะ ตะไคร้กับพริกตำเลยเนาะค่ะ หอมแดงตำที่หลังคือเก่า เหตุผลที่ตำที่หลังเพราะว่าหอมแดงมันเป็นน้ำเนาะค่ะ มันสิกระเด็น ใส่หอมแดง ใส่กะปิน้อยหนึ่ง วันนี้ก็สิปรุงเครื่องเนาะค่ะ ผงปรุงรสค่ะ ผงชูรสค่ะ ผงนัว ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลาย บ่ใส่นี่บ่แซ่บแน่นอน และที่ขาดบ่ได้ค่ะ น้ำปลาร้าค่ะ เฮาสิใส่มะเขือนำเนาะค่ะ เบิ่งมะเขือ ใบมะกรูด ผักชีลาว ผักหอมบัว ผักอีตู่ ใส่นำกันหมดเลย คนให้เข้ากันค่ะบัดนี้ คนเข้ากันดีแล้วก็สิเป็นลักษณะนี้ล่ะค่ะ บัดนี้เราก็สิเอาใบตองมาห่อเนาะ ใบตองกล้วย ตามด้วยลูกโดดนะจ๊ะ เมื่อกี้ได้ตั้งหม้อไว้แล้วเนาะค่ะ ปิดฝาหม้อไว้ค่ะเฮาก็สิถิ้มไว้ประมาณสี่สิบนาทีเนาะค่ะ เกือบชั่วโมงพู้นล่ะ นึ่งไปสี่สิบนาทีเนาะค่ะ บัดนี้เฮาสิมาแกะเบิ่ง หมกปลาดุกใส่ผักชีลาวค่ะ สุกแล้ว บัดนี้กินข้าวเลยเด้อพี่น้อง ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็สิจบส่ำนี้ล่ะเนาะค่ะ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ในเด้อจ้าพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคน